เชิญชวนสมัครเป็นสมาชิกเข้ามาในช่อง ArjarnSek 5.0 กันนะครับ มีสิทธิพิเศษนะครับรออยู่เพียบนะครับ รวมถึงคลิปต่างๆที่น่าสนใจทางเศรษฐกิจ การเงิน การเมือง สังคม แล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในเชิงลึกนะครับ รวมถึงคลิปในเรื่องของจิตคลื่นพลังงานในแนววิทยาศาสตร์นะครับที่น่าสนใจนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับจากทุกท่านมาณที่นี้ สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยกันนะครับถึงเรื่องของราคาทองคำนะครับไม่ได้พูดมาพักหนึ่งเหมือนกันนะจริงๆแล้วช่วง 1 2 3 ปีที่แล้วเนี่ยผมจะพูดเยอะถึงทิศทางขาขึ้นของมันนะครับใครที่ฟังผมและซื้อไว้ตอนนั้นเนี่ยตอนนี้กำไรแล้วล่ะแต่จะมากจะน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่ว่าใครเนี่ยไปปล่อยออกเร็วหรือช้านะครับ มาดูข่าวอันนี้กันนะครับซึ่งผมมองดูว่าราคาทองคำแข็งเนี่ยหมายถึงดอลลาร์อ่อนดังนั้นนะครับแปลว่าขณะนี้เป็นอย่างไร ราคาทองคำใน 30 วันนะครับทิศทางขึ้นและยังจะขึ้นต่อไปนะครับราคาทองคำใน 60 วันทิศทางขึ้นและยังจะขึ้นต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่ผมคาดการมองเห็นนะครับ ถ้ามองย้อนกลับไปราคาทองคำใน 6 เดือนที่ผ่านมานะครับจะเห็นว่าทิศทางมันขึ้นก็จริงนะครับแต่ขึ้นช้าๆขึ้นอืดๆนะครับเมื่อย้อนกลับไปราคาทองคำใน 1 ปีนะครับทิศทางก็ขึ้นแต่ขึ้นช้าๆและขึ้นอืดๆนะครับเป็นเพราะว่าเหตุปัจจัยนะมันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเยอะนะก็พอคาดการณ์ได้นั่นเองถึงแม้จะมีความขัดแย้งในตะวันออกกลางนะครับนะแต่ว่ามันก็นะไม่รู้สึกนะทำให้คนรู้สึก นะ เกินคาดหมายเหมือนสงครามในยูเครนนะเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับเมื่อมองย้อนไป 5 ปีนะค่อนข้างนะครับราคาทองคำเนี่ยที่หยุดนิ่งนะอยู่นานนะในช่วง เขาเรียกว่า กลางปีนะครับ 2020 ถึงกลางปี 2023 เนี่ยนะก็มีการแกว่งไซด์เวย์นะเพิ่งเริ่มส่งสัญญาณผงกหัวขึ้นชัดๆเนี่ยก็เมื่อราวประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมานะครับ และเมื่อเรามองย้อนกลับไปนะครับนะ10 ปีนะราคาทองคำเนี่ย นะก็จะมองเห็นนะครับนะเทรนด์ทิศทางระยะยาวที่ชัดเจนขึ้นนะครับว่าราคาทองคำมันพุ่งทะยานนะจากช่วงต้นปี 2019นะมาถึงกลางปี 2020เนี่ยช่วงแรก แล้วเกิดไซด์เวย์นะครับคือแกว่งข้างๆนะครับก็อยู่จนถึงปลายปี 2023 เนี่ยแล้วเข้าสู่ต้นปี 2024 เนี่ยก็มีทิศทางขยับขึ้นนะครับ ทำให้สรุปได้ว่านะครับจากกราฟทั้งหมดเนี่ยราคาทองคำแข็งค่าขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์2ช่วงนะครับช่วงแรกเนี่ยคือต้นปี 2019 ถึงกลางปี 2020 นะช่วงที่เกิดโรคระบาดโควิดนะครับแล้วก็สงครามรัสเซียยูเครนนะรวมกับเศรษฐกิจโลกที่ผันผวนไม่แน่นอนนะครับช่วง2เนี่ยเริ่มส่งสัญญาณขยับนะในช่วงปลายปี 2023 ถึงต้นปี 2024 นะครับก็สงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็เศรษฐกิจที่ยังผันผวนไม่แน่นอนนะครับและความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกที่เพิ่มมากขึ้นหรือไม่นะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะต้องนะจับตาดูก็คือภูมิรัฐศาสตร์โลกเป็นสิ่งสำคัญนะครับท่ามกลางเศรษฐกิจสหรัฐและโลกที่ยังไม่ฟื้นคืนตัวนะครับสู่สภาวะปกติ ก่อนหน้าการระบาดของโควิดนั่นเองนะครับ สรุปว่ารอบแรกเนี่ยทองคำนะแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็ดอลลาร์อ่อนแอลง และสำหรับรอบที่2นะครับทองคำก็ส่งสัญญาณเริ่มกลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกรอบหรือไม่นะครับ นะผลปะมือนะครับระหว่างตะวันออกเนี่ยแข็งแรงกว่าตะวันตกในยกแรก หรือไม่นะ ก็สอนให้เห็นนะครับในราคาทองคำแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าผมมองว่าในปี 2024 เนี่ยเรื่องของ ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกและก็การช่วงชิงอำนาจในการวางระเบียบโลกเนี่ยมาสะท้อนผ่านระบบเศรษฐกิจ แล้วก็ซ้อนผ่านนะครับความขัดแย้งและสงครามในจุดต่างๆนั่นเอง ซึ่งขณะนี้นะทองคำแข็งค่ากว่าดอลลาร์นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ